วิดีโอที่เพื่อนๆกำลังได้เห็นอยู่นี่นะครับ มันก็นับว่าเป็นหนึ่งในวิดีโอที่ dark สุดๆของทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เลย ที่ถึงแม้ว่าเมื่อมองเผินๆแล้วเนี่ย มันเหมือนก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็แค่แบบ คนทำ vlog นั่งกินข้าวอะไรทั่วไป แต่ทว่าหลังจากที่วิดีโอนี้ได้จบลงไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ชีวิตของนายคนนี้นะครับ เขาก็จะได้ดับไปเลย แล้วก็ไม่ใช่ดับแบบธรรมดาด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นการดับแบบเขาเนี่ย ก็ได้รู้ตัวอยู่แล้วว่าเรื่องเหล่านี้มันจะได้เกิดขึ้นกับเขานะครับผม หรือเอาจริงๆ ไอ้หลากหลายวิดีโอที่เขาได้โพสต์ไปก่อนหน้านั้นน่ะ เขาก็ได้เหมือนกับบอกเป็นคำใบ้แล้วว่าเขารู้สึกว่ารอบๆตัวเขาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะครับ ว่าแต่แล้วทำไมถ้าเขารู้ตัวแล้วเขาถึงยังไม่หลบหนีไป มันได้เกิดเรื่องอะไรกับชายคนนี้เนี่ย เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ กับอีกหนึ่งเรื่องราวของวิดีโอที่ dark ที่สุดของ YouTube ซึ่งทำให้คุณเนี่ยต้องสลดหดหู่กันนะครับผมกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary รายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วทุกมุมโลกกันนะครับผม โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวของ Youtuber รวมถึง TikToker ฝรั่งผู้หนึ่งด้วยนะครับ ที่แกเนี่ย ก็มีปมด้อยในการอยากจะหาความตื่นเต้นให้ชีวิตตนเองน่ะตั้งแต่เล็กเลยครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชายที่มีชื่อว่า Eliot Eastman ซึ่งได้เกิดมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยังเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ชื่อว่าไฮน์สเบิร์ก ซึ่ง ถ้าหากเราได้ไปดูสภาพของเมืองที่เฮียแกเขาได้เกิดมานะครับ เราก็น่าจะพอเข้าใจแหละว่าทำไมเฮียแกเนี่ยถึงได้มีปมด้อยในด้านอยากจะหาความตื่นเต้นมาใส่กับชีวิตตนเองมาก เนื่องจากว่าไอ้เมืองเล็กๆที่แอดบอกเนี่ยนะมันจะแบบเล็กๆจริงๆอ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่เล็กแบบต่างจังหวัดบ้านเรานะที่ถึงแม้จะเล็กแล้วขับรถไปเนี่ยบ้านก็ยังอาจจะอยู่ติดๆกันไม่ห่างกันไปมากใช่ไหมแต่ว่าเมืองที่เฮียแกเขาอยู่นะครับ แต่ละบ้านเนี่ยมันจะถูกคั่นไว้ด้วยแบบป่าไม้อะไรกันอย่างนั้นนะครับผมคือมันอาจจะเป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบปลีกวิเวกใช้ชีวิตแบบอยู่ท่ามกลางต้นไม้อันเขียวขจีก็ได้นะ แต่ถ้าว่าสำหรับตัวของเฮียอีสแมนเองเนี่ยไอความเขียวขจีแบบนี้มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเรียบง่ายจนน่าเบื่อเกินไปนะครับผม ดังนั้นเองเนี่ยพอมันมาถึงช่วงเวลาที่เฮียอีสแมนแกนะครับสามารถเลือกเรียนโรงเรียนในระดับอุดมศึกษาได้นะเฮียแกก็เบิ่งไปนู่นเลยครับไปยังเมืองนิวยอร์กซึ่งมันก็ได้ทำให้เฮียอีสแมนของเราเนี่ยได้พบกับแสงสีอะไรที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยในเมืองเล็กๆบ้านเขานะครับผมเฮียอีสแมนเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกติดใจ แล้วก็รู้สึกว่าโลกเนี่ยมันน่ามีอะไรให้ได้ค้นหาให้ไปประจนภัยอะไรเยอะแยะมากกว่านั้นนะครับผม ดังนั้นเองพอหลังจากที่จบการศึกษามาเนี่ยเฮียอีสแมนนะครับเขาก็มีความทะเยอทะยานตลอดเลยว่าเขาเนี่ยจะต้องออกไปจากหมู่บ้านอันน่าเบื่อของเขาอยู่ให้ได้ครับผมคืออันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮียอีสแมนเนี่ยแกจะไม่ได้พยายามปรับตัวให้เข้ากับบุคคลหรือว่าสภาพที่เขาได้เกิดมานะครับคือเฮียแกเนี่ยพยายามหาเรื่องราวตื่นเต้นอะไรในเขตนั้นที่เขาพอจะทำได้แล้วล่ะครับผมอย่างเช่นแบบไปเล่นสกีบ้างหรือว่าทำอาชีพเป็น Uber ขับรถส่งอาหารนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย มันก็จะทำให้เขาได้ค้นพบกับผู้คนอะไรมากมายไปส่งอาหารก็ได้เจอหน้ากันคุยอะไรกันนิดหน่อยใช่ไหมแต่แบบไอ้เมืองที่มันมีแค่เก้าร้อยกว่าคนเนี่ยมันจะมีสักกี่คนที่เขาได้ใช้ Uber สั่งอาหารกันนะครับผม นั่นแหละมันก็เลยได้เกิดช่วงเวลาที่เฮียอีสแมนแกเนี่ยก็มีอารมณ์ว่างๆหาอะไรมาทำคลายเหงากันในระหว่างที่ออเดอร์ Uber เขาไม่เข้านะครับโดยการที่เฮียอีสแมนเนี่ยก็จะหยิบกล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องวิดีโอขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นงานอดิเรกของเขานะครับผมซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ได้นำเอาทั้งรูปแล้วก็วิดีโอเนี่ยไปลงในเน็ตตามโซเชียลต่างๆบ้างรวมถึงทั้งแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมที่ในเวลาต่อมาไอการแค่ลงวิดีโอเนี่ยมันก็พัฒนาเป็นการเริ่มไลฟ์สดชีวิตของเขาแล้วครับผมซึ่งนั่นน่ะมันก็นำพามาซึ่งแฟนๆหลากหลายคนที่ชอบติดตามช่องของเฮียอีสแมนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าช่องของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นการถ่ายแบบเมืองธรรมชาติอะไรสวยๆที่แบบคนส่วนใหญ่ก็อิจฉาอยากจะมากันแต่เฮียก็อยากจะออกนะครับคือเข้าขายคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าว่างั้นเถอะเฮียอีสแมนนะครับก็เลยได้ใช้โอกาสนี่แหละในการไปพบปะกับผู้คนพูดคุยอะไรกับแฟนๆทำให้เขาเนี่ยสามารถได้เปิดโลกกว้างมากขึ้น จนกระทั่งในที่สุดเฮียอีสแมนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจจะนำเอาเงินทั้งหมดที่เขาได้ทำงานเก็บมาได้เนี่ย ไปออกบินเดินทางเปิดโลกกว้างกันเลยนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยอยากจะไปยังสถานที่ที่มันต้องน่าตื่นเต้นที่สุดเลยหากแต่ว่ามันก็จะต้องเป็นสถานที่ที่เป็นมิตรต่องบในกระเป๋าตังค์เขาด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเฮียอีสแมนเนี่ยแกก็เพิ่งจบมาใหม่ๆทำงานก็แค่ Uber อะไรแค่นี้ใช่ไหมเงินเขาเนี่ยก็เลยมีไม่เยอะนะครับผมดังนั้นเองแหละเฮียอีสแมนของเรานะครับก็เลยได้เลือกไปยังประเทศฟิลิปปินส์เลยหรือว่าหนึ่งในประเทศเกาะที่แบบค่าครองชีพก็ยังถูกอยู่สำหรับพวกฝรั่งนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปัจจัยที่เฮียอีสแมนแกได้เลือกมาที่ฟิลิปปินส์นะก็ไม่ใช่เพียงแค่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมันเป็นดินแดนที่ exotic หรือว่าราคาถูกอะไรอย่างเดียวหรอกนะครับผมหากแต่ว่าเหมือนกับช่วงก่อนหน้านั้นมาเนี่ยเฮียอีสแมนนะครับก็จะได้มีการไปใช้บริการของ Facebook หาคู่จนกระทั่งเฮียอีสแมนเนี่ยก็เหมือนกับจะมาพบกับผู้สาวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะครับที่เขาก็จะได้ยั่วๆให้เฮียอีสแมนเนี่ยรู้สึกอยากมาฟิลิปปินส์กันนะครับผมที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปยั่วๆกันทางไหนนะครับผมแต่ว่า เฮียอีสแมนก็นั่นแหละตัดสินใจตีตั๋วไปลองหาแม่นางผู้หญิงคนนั้นดูเลยครับทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าอีนางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเธอน่ะไม่ได้อยากจะมาแสวงหารักแท้หรอกนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยกลับเป็นชะนีประเภทแฮชแท็กชะนีเมียฝรั่งนะที่แบบพอเห็นใครผมทองทองตาฟ้าๆหน่อยเนี่ยก็คิดว่าอุ๊ยคนนั้นเนี่ยต้องมีตังกันเยอะอยู่แน่เลยเธอก็เลยไปบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอะไรหน่อยเนี่ยทำให้ฝรั่งนะครับอยากจะมาหาเธอนั่นแหละแม่นางชะนีฟิลิปปินส์นางนั้นนะครับก็เลยได้หลอกให้พ่อหนุ่มอีสแมนเนี่ยเข้ามาถึงยังฟิลิปปินส์เพื่อที่จะไปปอกลอกเขาเลยครับผมซึ่งอีสแมนก็เหมือนจะเพิ่งมารู้ภายหลังเนี่ยว่าเขาได้เสียท่าให้กับชะนีแล้วนะครับคือเสียท่ากลายเป็นตู้กด เอ ที เอ็ม ให้กับชะนีแล้วไอเฮียอีสแมนในตอนนั้นนะครับก็เลยได้ทำการเลิกกับชะนีเลยบอกไม่เอาละชะนีข้าเกลียดฟิลิปปินส์เหลือเกินข้าจะเดินทางกลับจากฟิลิปปินส์ไปยังบ้านของข้าแล้วแต่ก็เหมือนกับว่าโชคชะตามันจะเล่นตลกกับเฮียอีสแมนนะครับเพราะว่าแค่ไม่นานหลังจากที่เฮียอีสแมนเนี่ยได้หย่ากับแฟนเก่ากันไป คือถึงกับหย่าเลยละได้ได้เลิกกับแฟนเก่ากันไปนะครับผมโชคชะตาเนี่ยก็ได้เล่นตลกให้เฮียอีสแมนนะครับได้มาพบกับแม่สาวอีกคนหนึ่งที่มีนามว่าคาริชาจาร่านะครับหรือว่าแม่หญิงสาวฟิลิปปินส์ท้องถิ่นอีกคนนี่แหละที่ก็แบบหน้าตาค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเธอคนนี้เนี่ยจะไม่ใช่แม่หญิงประเภทแบบชะนีแกว่งหูล่อผู้ด้วยนะครับผมนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เฮียอีสแมนของเราเนี่ยเกิดอาการตกหลุมรักกับแม่หญิงคนนี้เลยแล้วก็คิดว่านี่แหละเขาจะปักหลักอยู่กับแม่หญิงคนนี้อยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็มีชีวิตแบบ exotic ร่วมไปกับเธอเลยนะครับผม ในตอนนั้นเองเนี่ยเฮียอีสแมนก็เลยได้บินกลับไปยังที่บ้านเกิดของตนเองนะครับเพื่อจะไปบอกลากับครอบครัวแล้วก็ทำเรื่องย้ายสำมะโนครัวอะไรกันมาเนี่ยมายังที่ฟิลิปปินส์กันเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกๆที่เฮียอีสแมนได้มีไอเดียแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละครับว่าพ่อแม่ของเฮียอีสแมนเนี่ยก็ต้องแบบ ไม่เห็นด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พ่อแม่รักแล้วก็พ่อแม่หวงแบบตัดขาดจากลูกไม่ได้นะแต่มันเป็นเพราะว่าไอ้โซนตรงนั้นของฟิลิปปินส์ที่ลูกของพวกเขาจะย้ายไปอยู่เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดที่อันตรายโคตรๆแบบขนาดทางการอเมริกานี่ยังมาเตือนเลยว่าต่อให้ฟ้าฝนจะถล่มทลายอะไรยังไงก็อย่าไปเที่ยวตรงนั้นเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งคนฟิลิปปินส์เองนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อย่าไปเยือนตรงเมืองนั้นเลยเถอะครับเพราะว่าไอ้เมืองนั้นเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่มีชื่อว่าซัมบองกานะครับผมซึ่งตั้งอยู่ทางฟิลิปปินส์ใต้ๆหน่อยนะเกือบจะค่อนๆไปทางอินโดนีเซียแล้วนะครับผมซึ่งนั่นแหละมั้งครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตรงโซนเนี่ยเป็นโซนที่อันตรายที่สุดโซนหนึ่งของฟิลิปปินส์เลยเนื่องจากว่าทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เป็นโซนที่มีเรื่องราวแบบ อยากแยกดินแดนเนื่องจากความแตกแยกทางศาสนานะครับก็คือเมืองทางภาคใต้ของเขาเนี่ยก็มีมุสลิมเยอะว่างั้นเถอะคือมันติดกับอินโดนีเซียนะครับผมก็เลยทำให้ที่เมืองนั้นเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก กลุ่มผู้ก่อการร้ายหรือพวกกลุ่มศาสนาหัวรุนแรงเนี่ยอยู่กันอย่างเนืองๆเลยนะครับผมที่บางทีพวกกลุ่มก่อการร้ายเราเนี่ยก็ไม่ได้ก่อการร้ายอะไรอย่างเดียวนะคือถ้าว่างๆเนี่ยเขาก็มาปล้นมาฆ่าหรือว่ามาลักพาตัวคนอะไรกันที่เนี่ยอยู่กันตลอดเวลาเลยและนั่นแหละครับผมมันก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมทางการอเมริกาเนี่ยถึงได้ออกมาเตือนพวกนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันนะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเที่ยวเมืองนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าเฮียอีสแมนของเราเนี่ยก็บอกกับพ่อแม่ว่าโอ๊ยพ่อแม่ คิดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไอ้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็ชอบมองโลกในแง่ร้ายเกินไปเนี่ยคือคนเราต่อให้มันจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองโหดร้ายขนาดไหนนะลึกๆแล้วเนี่ยจิตใจของคนเรามันก็เป็นคนดีอยู่ตลอดเอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยผมจะบินไปพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นเองและนั่นแหละครับพอพูดจบปุ๊บนะครับเฮียอีสแมนของเราเนี่ยก็เลยได้ตีตั๋วบินไปยังฟิลิปปินส์ไปหาแฟนใหม่ของเขายังเมืองนั่นเลยหลังจากนั้นเฮียอีสแมนเนี่ยก็ได้เข้าไปตีสนิทกับชาวบ้านโดยการไปพูดคุยกับชาวบ้านบ้างไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านบ้างอารมณ์แบบฝรั่งอยากจะมาตีสนิทกับชาวบ้านต่างจังหวัดอะนะนอกจากนั้นเองนะครับเฮียแกเนี่ยก็ยังได้มีการเอาของไปแจกกับชาวบ้านด้วยอีกซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้ให้คะแนนความสนิทสนมเพิ่มมากับตัวของเฮียอีสแมนอย่างมากนะครับแล้วมันก็คงจะมีอารมณ์ที่แบบชาวบ้านก็เดินมาถามเฮียอีสแมนบ้างเลยว่าโอ้ไอ้นี่ของที่จะเอามาแจกนี่มันมันคืออะไรเหรอมันเป็นเทคโนโลยีที่พวกฝรั่งฝรั่งอะไรเขาใช้กันหรือยังไงอ๋อไอเนี่ยเหรอเขาเรียกว่าแว่นตาออปตัสที่มันไม่จำเป็นหรอกนะว่าฝรั่งเนี่ยถึงจะได้ใช้ได้อย่างเดียวแต่ว่าไอชาติที่มันได้เจ๋งๆอย่างสยามแลนด์เนี่ยเขาก็ใช้กันนะ you know you know ไอสยามแลนด์ไอประเทศที่แบบบ้านเขาคนหน้าตาดีกันทุกคนเลยนั่นน่ะขนาดเขาหน้าตาดีกันอย่างนั้นนะเขาก็ยังได้สวมแว่นตาออปตัสเสริมบารมีความหล่อความสวยเข้าไปเลยซึ่งนอกจากจะมันจะเพิ่มความหล่อความสวยแล้วนะออปตัสเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติในการทนุถนอมสายตาเวลาอยู่จะเล่นพวกคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถืออะไรได้อีกเนี่ยอย่างไอ้แว่นตาตัวนี้นะมันเป็นแว่นตาของอาเนียจาก Spy Family ล่ะที่ใส่แล้วเนี่ยจะมีคนมารักคนมาเอ็นดูกันตลอดเลยปกตินะมันต้องไปสั่งซื้อตามลิงก์ข้างใต้คำบรรยายของไอ้ช่องแมวชมพูอย่าง FNDiary นะแต่เนี่ย I ซื้อมาแจกให้อยู่แบบเอาไปฟรีๆเลย you ชอบกันไหมล่ะที่ในระหว่างซึ่งเฮียอีสแมนแกได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะนั้นไปนะครับไม่ว่าจะทั้งแบบชีวิตแต่งงานหรือว่าชีวิตที่เดินทางไปตีสนิทอะไรกับชาวบ้านเนี่ย เฮียอีสแมนนะครับแกก็ไม่วายที่จะถ่ายคลิปลงทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok เอาไว้ด้วยให้ผู้คนได้ดูว่าเนี่ยการมาใช้ชีวิตอยู่ตรงเมืองเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเสมอไปหรอกนะเนี่ยแล้วเขาเนี่ยก็ภูมิใจมากๆด้วยที่เป็นฝรั่งคนแรกซึ่งเหมือนกับมาบุกเบิกจุดตรงนี้เลยอ่ะเขาก็ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าไอ้เมืองที่เขามาเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบมันควรจะเป็นที่ใฝ่ฝันของฝรั่งหลายๆคนเลยเนื่องจากว่านอกจากเมืองนี้มันจะอยู่ติดกับชายทะเลชายหาดที่พวกฝรั่งก็ชอบมาอาบแดดกันแล้วนะในเมืองนี้นะครับมันก็ยังมีกิจกรรม adventure อะไรที่พวกฝรั่งเขาชอบทำกันอย่างการเล่นเซิร์ฟการพายเรือการไปลงทำอะไรในน้ำกันเนี่ยอยู่อย่างมากมายกันเลยนะและที่สำคัญก็คือ ค่าใช้จ่ายค่าประสบการณ์ที่เนี่ยมันก็ถูกมากด้วยคือจะไปทำไมไอ้ประเทศแบบไทยลงไทยแลนด์อะไรแบบนั้นใช่ไหมมาที่นี่ดีกว่าค่าท่องเที่ยวค่ากินอยู่เนี่ยมันก็แบบถูกถูกคือขนาดว่าเขาเนี่ย ได้ใช้ชีวิตอยู่ทั้งเดือนรวมถึงค่าเช่าบ้านแล้วนะค่ากินอยู่ทั้งเดือนมันก็จะไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย บาทไทยเท่านั้นเองอ่ะซึ่งถึงแม้ว่าในเมืองเนี่ยมันจะพอมีอะไรที่ขัดขัดเฮียอีสแมนบ้างเช่นแบบมันก็เป็นบ่อน้ำแบบส้วมซึมซึ่งฝรั่งก็คงไม่เคยใช้กันนะนะบวกกับสภาพของเมืองที่ก็อาจจะสกปรกนิดหน่อยไม่ได้ตามมาตรฐานอเมริกันชนนะแต่ก็โอเคแหละเขาก็พอทนได้นะครับกับค่าครองชีพอะไรที่แบบหืมเขากินอยู่กันแบบเป็นพระราชาเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละด้วยความที่ชีวิตมัน exotic น่าสนใจอะไรกันแบบนี้นะครับพอหลังจากที่เฮียอีสแมนแกได้โพสต์วิดีโอลงไปเนี่ยมันก็มีคนมาติดตามช่องของแกน่ะอยู่จำนวนหนึ่งพอควรเลยล่ะครับผมและพอหลังจากที่เฮียอีสแมนได้แบบโพสต์ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆใช่ไหมเขาก็เริ่มทำอะไรให้มันแบบดูมีความน่าตื่นเต้นหรือว่าดูมีความอัปเกรดมากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอเฮียอีสแมนเนี่ยก็จะเริ่มเอาเนื้อที่บางส่วนของบ้านเขาเนี่ยมาเปิดเป็นร้านขายของชำร้านโชห่วยอะไรแล้วก็ถ่ายวิดีโอโชว์ให้ดูกันว่าเนี่ยฝรั่งก็สามารถมามีชีวิตดีๆได้นะยังบริเวณเมืองแห่งนี้นะแล้วนอกจากนั้นด้วยความที่ไอเฮียอีสแมนเนี่ยแกเป็นฝรั่งไง ร้านโชห่วยของแกนะครับก็เลยดู modern แล้วก็ทันสมัยกว่าคนในท้องที่หน่อยก็คือเฮียแกเนี่ยได้มีการนำเอาทั้งพวกแผงโซล่าหรือว่า Wi-Fi อะไรมาติดตั้งกันในร้านแกด้วยนะครับผมและแกก็ไม่ได้ติดตั้งธรรมดาให้เสียเปล่านะแต่เฮียอีสแมนเนี่ยก็ยังได้มีการเปิดบริการ Wi-Fi ของตนเองให้ชาวบ้านท้องถิ่นนะครับเขาได้เข้ามาใช้บริการกันแล้วก็จ่ายค่าใช้ Wi-Fi อะไรนิดหน่อยกันซึ่งนั่นน่ะมันก็ได้ทำให้เฮียอีสแมนนะครับได้รู้จักกับคนท้องถิ่นแล้วก็ได้ฝึกภาษาอะไรกันไปด้วยซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจะดูดีกันใช่ไหมครับผมแต่แต่ว่า ไอ้ภายใต้เรื่องที่มันได้ดูดีแบบนี้นะครับมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ก็ไม่ดีแฝงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ในเวลาต่อมาเนี่ยไอเฮียอีสแมนผู้นี้นะครับแกก็ได้เริ่มขยับขยายกิจการอาชีพของตนเองเนี่ยคือไม่ใช่แค่เปิดร้านขายของชำขายของธรรมดาแล้วก็ขาย Wi-Fi ให้ละแต่ว่าเฮียแกเนี่ยก็ยังได้มีการมาปล่อยกู้นอกระบบด้วยนะครับผมด้วยความที่ว่าเฮียแกก็คงจะเป็นฝรั่งแบบคงมีตังเก็บมาจากประเทศกันเยอะแล้วมั้งครับเฮียแกก็เลยเอาตังมาปล่อยกู้กับปล่อยกู้ปล่อยกู้กับคนที่นี่ให้ได้จำนวนเยอะเลยนะครับผมแล้วอีกประเด็นก็คือไอ้จำนวนดอกเบี้ยที่เฮียแกเขาเก็บกับชาวบ้านท้องถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะมันเป็นดอกเบี้ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผมแต่ถ้าว่านั่นแหละเฮียแกก็ทำได้แล้วแล้วมันก็ทำให้เฮียอีสแมนของเราเนี่ยกอบโกยเงินได้เยอะด้วยและที่สำคัญก็คือพอหลังจากเฮียแกทำเสร็จนะเฮียแกก็มีการนำเอาวิดีโอที่เขาได้ทำตังเหล่านี้มาโพสต์ลงโซเชียลกันครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอคนที่เขาปล่อยกู้กันน่ะเขาก็คงไม่เอาวิดีโอมาลงบอกกันหรอกนะว่าเขาปล่อยกู้นอกระบบกันได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านี่เฮียแกเนี่ยเล่นเอามาโชว์กันแบบเฮียแกคงจะมีความคิดแบบคงภูมิใจละมั้งที่เขาสามารถอายุน้อยร้อยล้านทำเงินอะไรได้แบบนั้นนะครับผมแต่ถ้าว่านั่นแหละปัญหานะครับมันก็ได้เริ่มเข้ามาสู่ตัวของเฮียอีสแมนเลยครับผมอย่างเช่นว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเฮียอีสแมนนะครับแกก็ได้พบว่าร้านของแกเนี่ย ก็ได้เริ่มโดนคนมาจกโดนคนมาขโมยของหรือว่าโดนทำลายอะไรบางอย่างอย่างเช่นเสาสัญญาณของร้านเนี่ย มันก็มีคนมาแอบทำลายไปนะครับผมซึ่งนี่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจที่มันเป็นเพราะว่าเฮียอีสแมนแกเนี่ยมักจะไปโพสต์อวดลงโซเชียลกันเยอะหรือเปล่าจนกระทั่งคนในละแวกที่เขาได้รู้จักนะเขาก็อาจจะอิจฉาแกไงหรือแบบรู้ว่าเฮียแกมีตังค์ใช่ไหมก็เลยมาขโมยของที่ร้านกันเลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีข้อสันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าด้วยความที่เฮียอีสแมนเนี่ยได้มาแต่งงานกับเมียซึ่งเป็นหญิงท้องถิ่นแล้วก็ดันเป็นมุสลิมด้วยไงแต่ว่าเฮียอีสแมนเนี่ยแกไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับและนอกจากนั้นแกก็ยังไม่ได้ทำตามกฎระเบียบอะไรของมุสลิมหลายๆอย่างด้วยแหละเฮียแกก็เลยอาจจะเป็นจุดหมั่นไส้ของคนในเมืองหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องนี้เนี่ยเฮียอีสแมนนะครับแกก็เหมือนกับจะรู้ตัวด้วยแหละเพราะว่าหลังๆมาจากวิดีโอที่เขาได้ถ่ายมานะครับผมเราก็จะเห็นว่าเวลาที่เขาจะเดินออกไปทางไหนบนถนนกับคุณเมียเนี่ยนะ มันก็จะมีการแบบ หลบๆซ่อนๆแอบซุ่มดูก่อนเหมือนกับว่ารอให้ใครหรืออะไรบางอย่างได้เดินผ่านไปนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ค่อยเปิดเท้าออกกันไปแต่ที่แอดสงสัยก็คือแบบถ้าหากเขาคิดว่ามันน่าอันตรายต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้ว ยังจะมีเวลามาถ่ายวิดีโอโชว์อีกเนอะแล้วแบบได้เอาวิดีโอลงไปโพสต์ในโซเชียลแบบนี้ไอ้พวกศัตรูถ้าหากมันมีจริงเนี่ยมันก็จะรู้พิกัดเฮียอีสแมนกันอยู่แล้วนะครับผม หรือว่าในวิดีโอหลังๆมาที่เฮียอีสแมนได้ปล่อยเนี่ยเฮียแกก็ออกมายอมรับเองนะครับว่าเขาเนี่ย เริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้การที่เขาได้อยู่บนเกาะฟิลิปปินส์อะไรตรงเนี้ยมันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เขาได้คิดเอาไว้ในตอนแรกนะ คือเหมือนกับว่าในภายหลังเนี่ยเฮียอีสแมนก็พูดอารมณ์ประมาณว่ามีคนได้ส่งจดหมายหรือส่งข้อความอะไรบางอย่างมาขู่จะเอาชีวิตเขาด้วยทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้เลยว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับผมและหนำซ้ำไม่พอในเวลาต่อมาเฮียอีสแมนเนี่ยก็เหมือนกับจะได้มารับรู้เรื่องราว dark ๆจากน้องเมียยอดยาหยีของเขานะว่าณที่เมืองแห่งนี้เนี่ยมันก็มักจะมีการลักพาตัวพวกฝรั่งหัวทองเป็นปกติจิตนะครับผมคือเหมือนผู้เมียเนี่ยได้เล่าว่าสมัยก่อนตอนที่เมียอายุสักประมาณห้าขวบแล้วก็ยังเรียนอยู่ในห้องเรียนนะครับ อยู่ๆเนี่ยมันก็มีคนร้ายน่ะได้บุกเข้ามาลักพาตัวนักเรียนแลกเปลี่ยนคนหนึ่งที่เป็นชาวแคนาดาหัวทองกันเนี่ยถึงในห้องออกไปต่อหน้าต่อตาเมียเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็นำเอานักเรียนชาวแคนาเดียนคนนั้นแหละออกไปเรียกค่าไถ่กันนะครับผมซึ่งปัจจุบันชะตากรรมของนักเรียนชาวแคนาเดียนคนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเธอก็ยังไม่รู้ด้วยนะเพราะเธอบอกว่าหลังจากที่นักเรียนคนนั้นได้โดนลักพาตัวไปเนี่ยเธอก็ไม่ได้เห็นกับนักเรียนฝรั่งชาวแคนาดากันอีกเลยซึ่ง moment ของอาเฮียอีสแมนในตอนนั้นก็คงเป็นแบบ แล้วแล้วแล้วทำไม น้องเพิ่งมาบอกพี่นั่นแหละครับผมด้วยหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่มันได้เกิดขึ้นมามารุมมาตุ้มกันกับเฮียอีสแมนจนกระทั่งบวกกับเรื่องราวที่เมียได้บอกเฮียอีสแมนกันไปแบบนั้นเนี่ยนะเฮียอีสแมนเนี่ยก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าเขาเนี่ยควรจะหาทางหนีออกจากเมืองแห่งนี้ครับหากแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปได้ง่ายๆเช่นนั้นยังไงล่ะ เนื่องจากว่าหนึ่งมันเหมือนกับว่าเฮียอีสแมนในตอนนั้นนะครับเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างในด้านเอกสารคือเขาเนี่ยอาจจะอยู่เกินหรือว่าเอกสารมันหมดอายุเนี่ยแหละเขาก็เลยต้องใช้เวลาสักช่วงหนึ่งในการดำเนินเรื่องไปต่อเอกสารนะครับซึ่งไอ้ช่วงหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่นานพอควรเลยแหละครับผมแล้วประเด็นก็คือไอ้จุดที่เฮียแกอยู่เนี่ยมันก็เป็นจุดซึ่งค่อนข้างจะกันดารต่อการเดินทางไปทำเอกสารอะไรต่างๆด้วยนะแต่ทว่าที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นก็คือเหมือนกับคุณเมียของอาเฮียอีสแมนเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมติดตามย้ายกลับไปด้วยนะคือเหมือนกับมันจะมีการทะเลาะกันออกทางวิดีโออยู่ช่วงหนึ่งเลยว่าแบบเฮียอีสแมนเนี่ยก็อยากจะจากไปจากที่นี่แหละ แต่ทว่าน้องเมียจ๋าเนี่ยคือน้องเมียจ๋าแบบติดที่มากไม่อยากจะไปนะครับคือบอกว่าเฮียอีสแมนเนี่ยอยากจะไปก็ไปได้เลยแต่ไม่ต้องกลับมาเลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้อาเฮียอีสแมนนะครับเขายิ่งตัดสินใจยากขึ้นไปอีกจนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยมันได้ดำเนินมาถึงไอตัววิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นไปในตอนแรกเนี่ยแหละที่เหมือนกับว่าในวันนั้นนะครับเฮียอีสแมนเนี่ย ก็จะมานั่งกินข้าวกินปลาโชว์แฟนๆอยู่หน้ากล้องคนเดียวนะครับผม แต่ทว่าหน้าตาของเฮียแกเนี่ยมันกลับดูไม่มีความสุขเหมือนกับทุกครั้งเลยคือมันจะมีความอมทุกข์เล็กๆเหมือนกับว่าเฮียแกเนี่ยได้รับรู้อะไรบางอย่างมาแต่ก็ยังไม่อยากบอกกับแฟนๆที่ได้มาติดตามเขาอยู่นะครับผมก็คือบอกแฟนๆไปว่าโอ้เนี่ยการอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรเนี่ยที่เขาก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างซึ่งเขาเนี่ยก็คงจะต้องพยายามปรับตัวอะไรให้ได้นะแต่ก็ไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกันซึ่งการไลฟ์สดในวันนั้นเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ไปแบบนี้แหละนะครับจนกระทั่งมันถึงการจบไลฟ์สดกันเลยนะครับและอาเฮียอีสแมนเนี่ยก็ได้ปิดกล้องไปโดยที่แฟนๆเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่านั่นน่ะมันจะเป็นการที่แฟนๆนะครับได้เห็นเฮียอีสแมนเป็นครั้งสุดท้ายแบบมีชีวิต เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานคือหลังจากที่อาเฮียอีสแมนได้ปิดกล้องไปนะครับอยู่ๆเนี่ยมันก็มีตำรวจถึงประมาณ สามสี่ นายเลยได้บุกเข้ามาในที่พักของพวกเขานะครับแบบใส่อีโม่งอีโม่งเลยแล้วก็พยายามจับอาเฮียอีสแมนเนี่ย ไปที่กรมตำรวจนะครับซึ่งอาเฮียอีสแมนกับเมียก็งงมากเลยว่าเฮ้ยจะมาจับเขาทำไมเนี่ยคือจะมาจับเขาที่ว่าอาเฮียอีสแมนไม่ได้มีเอกสารที่ถูกต้องเหรอหรือว่ามันเกิดขึ้นมาจากการที่อาเฮียอีสแมนเนี่ยได้ไปปล่อยกู้นอกระบบมาตำรวจเนี่ยถึงต้องมารวบตัวเขาไปนะครับผมแต่ถ้าว่าพวกตำรวจเนี่ยมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับคือยิงปากไปที่ขาของอีสแมนเนี่ยอยู่หนึ่งเปรี้ยงกันเลยซึ่งก็ด้วยการยิงแบบมั่วซั่วครั้งนี้แหละครับมันก็เลยเหมือนกับทำให้ทั้งคุณอีสแมนแล้วก็คุณเมียเนี่ยสำเนียกได้ว่าไอ้พวกเนี้ย มันต้องไม่ใช่ตำรวจแล้วแน่ๆเลยแต่มันต้องเป็นคนร้ายสักคนหนึ่งที่แบบปลอมตัวมาเป็นตำรวจหรือเปล่าซึ่งขณะที่ทั้งหมดยังไม่ทันคิดอะไรกันจบเลยนะครับไอ้พวกกลุ่มคนร้ายในคราบตำรวจเนี่ยก็ได้ลากตัวอาเฮียอีสแมนนะครับขึ้นเรือที่คนร้ายได้เตรียมมานะหลังจากนั้นก็ขับเรือออกไปนะครับ ทิ้งให้แค่คุณเมียเนี่ยต้องร้องกรีดกราดกันแบบงงมากเลยว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นมานะครับผมซึ่งหลังจากนั้นแน่นอนแล้วว่าพอคุณเมียเรียกสติกลับมาได้นะครับคุณเมียเนี่ยก็ไปแจ้งตำรวจว่าแบบ ผัวของเธอเนี่ยได้หายไปแล้วให้ตำรวจเนี่ยได้มาช่วยเธออะไรสักทีนึงที่ทำให้ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่กันเลยนะเพราะว่าไอ้คนที่ได้ถูกลักพาตัวไปเนี่ยมันไม่ใช่คนท้องถิ่นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นถึงชาวต่างชาติซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ค่อยเกิดขึ้นมากในละแวกนั้นละมั้งครับผมตำรวจเนี่ยก็เลยได้รีบออกตามเลยแต่ก็ต้องใช้เวลาตามหาอยู่นานมากเลยนะครับผมแต่ว่า ไม่ว่าตำรวจจะตามหานานเสียนานสักเท่าไหร่นะครับก็เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยก็จะไม่ได้เจอตัวเฮียอีสแมนสักทีนะครับผมซึ่งเรื่องที่น่าแปลกในตอนนั้นเลยก็คือถ้าหากว่ามันเป็นเพียงแค่การลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ย มันก็กลับไม่มีเอกสารหรือว่าจดหมายอะไรที่จะส่งมาเรียกค่าไถ่เลยถึงทั้งตัวเมียเฮียอีสแมนหรือว่าทั้งครอบครัวของเฮียอีสแมนเองนะครับคือแบบเงียบฉี่ไปเลยนะ มันก็เลยได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มกลัวแล้วว่าหรือว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮียอีสแมนเนี่ยแกอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ไงคนร้ายเนี่ยมันก็เลยไม่เสียเวลาส่งจดหมายเรียกค่าไถ่มานะครับผมแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยจากเบาะแสที่ตำรวจเขาได้จากชาวบ้านนี่แหละนะครับผมก็เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยจะไปจับตัวหนึ่งคนร้ายมาได้ที่ก็สารภาพแล้วก็สาวไปถึงคนร้ายอีกหลายๆคนแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมซึ่งในเวลาต่อมาหนึ่งในกลุ่มของคนร้ายเนี่ยแหละเขาก็ได้สารภาพว่า อาเฮียอีสแมนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วคือตั้งแต่วันที่เขาได้โดนลักพาตัวคือยิงขาปุ้งอะไรกันมาใช่ไหมมันก็เกิดการต่อส่งต่อสู้อะไรขึ้นจนกระทั่งมันก็เกิดเสียงปุ้งขึ้นอีกรอบนะครับคือปุ้งเข้าที่ท้องของเฮียอีสแมนกันเลยจนทำให้เฮียอีสแมนเนี่ยดิ้นแดกแดกแดกเลยแต่ถ้าว่าคนร้ายเนี่ยมันก็ยังใจต่ำใจทรามนะเอาเฮียอีสแมนเนี่ยลากให้มานอนบาดเจ็บอยู่บนเรือที่เขาได้โดนใช้ลักพาตัวมาเนี่ยแหละจนกระทั่งสุดท้ายก็เหมือนกับว่าอาเฮียอีสแมนเนี่ยแกจะทนบาดแผลไม่ไหวครับแล้วก็ตึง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  เครื่องดับไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นคนร้ายก็แบบอ้าวแย่แล้วอีสแมนเนี่ยได้เครื่องดับไปแล้วแล้วเขาจะทำยังไงล่ะลักพาตัวมาก็ไม่ได้ค่าไถ่ค่าตังอะไรเขาก็เลยเอาตัวเฮียอีสแมนเนี่ยโยนลงทะเลกันไปเลยนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเฮียอีสแมนเนี่ยได้โดนลักพาตัวไปจนถึงกดปุ่ม shutdown ไปเนี่ยเอาจริงๆจนถึงวันนี้นะครับมันก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่เคลียร์เลยคือบ้างก็บอกว่ามันคงจะเป็นเหตุการณ์การลักพาตัวฝรั่งแบบที่ท้องถิ่นเขาทำกันนั่นแหละเนื่องจากว่าฝรั่งในมุมมองของพวกชาวฟิลิปปินส์ท้องถิ่นกันแบบนั้นเนี่ยเขาก็คงคิดว่าฝรั่งเนี่ยคงมีตังค์เยอะแล้วมั้งลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่อะไรกันนะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็มีคนมาแย้งนะครับว่าถ้าหากเขาอยากจะลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่จริงๆถึงแม้ว่าเฮียอีสแมนเนี่ยอาจจะจากไปแล้วนะครับพวกโจรเรียกค่าไถ่เนี่ยเขาก็น่าจะแบบเขียนจดหมายอะไรมาขอเรียกค่าไถ่ได้ใช่ไหมเพราะมันก็จะมีเหตุที่เกิดหลายๆทีนะครับที่แบบไอ้เจ้าตัวที่โดนเรียกค่าไถ่มานะก็เครื่องดับไปแล้วแต่โจรอ่ะมันก็อยากได้ตังค์อยู่มันก็เลยตอแหลเขียนจดหมายมาบอกส่งเงินมาเนี่ยแหละเพราะว่าตัวประกันยังอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เลยได้ทำให้เรามาสู่ในทฤษฎีที่สองว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้การไปลักพาตัวเฮียอีสแมนมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการอยากจะไปเรียกค่าไถ่เอาตังค์หรอกแต่ว่ามันเกิดจากความแค้นนะครับที่เฮียอีสแมนเนี่ยแกได้ไปกระตุกหนวดเจ้าถิ่นกันมาหรือเปล่าเนื่องจากอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าอาเฮียอีสแมนเนี่ยแกก็ได้ทำอาชีพเป็นคนปล่อยกู้นอกระบบด้วยซึ่งแบบไปปล่อยกู้ในที่แบบนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีพวกเจ้าถงเจ้าถิ่นอะที่เขาได้ปล่อยกู้อยู่แล้วแต่แบบนี่นี่มีคนมาปล่อยกู้แทรกปล่อยกู้แซงอะไรเจ้าถิ่นเนี่ยก็อาจจะไม่พอใจแล้วก็ลากเฮียอีสแมนเนี่ยมากดปุ่ม shutdown ทิ้งกันก็ได้นะครับผมแต่ถ้าว่าอันนี้เนี่ยมันมีทฤษฎีหนึ่งที่แอดไปเจอมาแล้วมันน่าสนใจมากเลยก็คือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าไอ้เรื่องการมากดปุ่มครั้งนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครับผม เพราะมันเหมือนกับจะมีเรื่องที่ว่าเมียของเฮียอีสแมนเนี่ยก่อนที่เขาจะมาแต่งเป็นเมียเฮียอีสแมนนะ เธอเนี่ยก็ได้ไปคบกับผู้ชายคนหนึ่งมาครับที่ก็ไม่ใช่คบแบบเพราะความรักนะแต่คบแบบเพราะครอบครัวเนี่ยคุมถุงชนอยากจะให้เธอได้แต่งงงแต่งงานอะไรกันหาแต่ว่าก่อนจะถึงวันแต่งงานนั่นเองไม่นานนะครับคุณเมียเนี่ยก็ดันไปเจอกับเฮียอีสแมนไงแล้วก็ดันหลงรักแบบรักแท้กันเลยก็เลยเทแฟนเก่าคนนั้นมาหลังจากนั้นก็มาแต่งงานกับเฮียอีสแมนแฟนเก่าเนี่ยก็เลยอาจจะเกิดความเครียดแค้นแล้วก็อิจฉาตัวเฮียอีสแมนหรือเปล่าเพราะอันนี้มันก็มีข่าวเหมือนกันว่าหนึ่งในคนร้ายที่ได้เกิดเหตุนะครับเขาก็คือแฟนเก่าของเฮียอีสแมนนั่นแหละส่วนร่างกายของเฮียอีสแมนนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครเขาได้หาเจอเลยนะเนื่องจากว่าเฮียแกเนี่ยก็ได้โดนจับไปหยอดทะเลกันใช่ไหมครับก็ขอให้เฮียแกเนี่ยเขาไปสู่สุคติก็แล้วกันนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย